สวัสดีนะครับผม FC สุภูสุคนนะครับเด้อนะครับวันนี้ก็ นะครับบ่าวตั้มก็ได้มีครับโอกาสนะครับ ผมได้มานะครับเยี่ยมชม นะครับคอกควายสายพัฒนาอีกคอกหนึ่งนะครับ ผม วันนี้ครับบ่าวตั้มอยู่บ้านนามนนะครับ ผม ตำบลเซิมนะครับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้อง นะครับวันนี้ก็อยู่ครับผมมาเยี่ยมชม นะครับ คอกควายของ หนุ่มน้อยนะครับ ผมสายเลือด ครับผม มารู้จักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับ ผม ตัวน้อยนะครับ ผม ครับ อ่ะนะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์ม น้องมาร์คสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
น้องมาร์คครับ ขออนุญาตครับผมแนะนำตัวครับ FC นะครับ ผม มื้อนี้เฮาอยู่ไสครับน้องมาร์คซื้อหยังแนะนำตัวด้วยครับผม
ชื่อว่าเด็กชายพงศพัฒน์โพสีครับ
ครับผม พงศพัฒน์โพสีเนาะ
ครับ
เฮาอยู่บ้านไหนครับน้องมาร์คตอนนี้
บ้านนามนครับ
บ้านนามน
ตำบลเซิมอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายนะครับ ผม น้องมาร์คลุงขอเบอร์นะครับ เบอร์โทร
096 419
ครับผม ครับ
0135
0135เนาะ นะครับ มื้อนี้น้องมาร์คนะครับ มาให้ นะครับ เยี่ยมชมครับคอกชมฟาร์มนะครับ สายพัฒนานะครับ นะครับเข้ามานะครับ ทำความรู้จักกับน้องมาร์คกันก่อนนะครับ น้องมาร์คครับ ให้ลุงถามเนี่ยนะครับ มักจังไหนคือได้มาทางควาย แต่น้อยแท้นะครับ
เคยเลี้ยงมาแต่น้อยครับ
เลี้ยงมาแต่น้อย
เคยมาจูงควายเขาคอกเขาหยังครับ
อ๋อนะครับ
เลี้ยงมา4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่ผม4 ปีครับ
นะครับ ครับน้องมาร์คอันเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับน้อง
5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
ครับ
มักหม้องไหนที่ได้เขามาแต่น้อยแท้นะครับ ไปกับตาบ่หรือว่าจังไหนครับ
ไปกับตาตั้งแต่น้อยครับ เคยหาจูงมาเขาคอกหยังครับ
นะครับบอกไงซะผูกพันกับควายนี่คือแต่น้อยเลย
แม่นครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นตาเนาะตาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
แม่นครับ
ตาไส้นะครับพี่น้อง นะครับ พาลูกพาหลานครับพี่น้องนะครับ ผม อนุรักษ์นะครับ ผมจับคงจับควายนะครับ เลี้ยงดูนะครับ ดูแลนะครับ ผม จนปลูกฝังในสายเลือดว่าไงท่านน้องมักเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
นะครับ ก็คือมักควายแต่น้อยนะครับ ตาก็ว่าพาไปตั้งแต่3 ขวบนะครับ2-3 ขวบนี่ก็ เริ่มเข้าตลาดแล้วนะครับ ไปเบิ้งควายงามนะครับ เบิ้ง ควายสายพัฒนาเนาะน้องเนาะนะครับมาเขาคอกเขาประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ
แม่นครับ
ก็เป็นอีกเด็กน้อยอีกคนนึงนะครับ พี่น้องที่ ผมมักอีกผู้หนึงนะครับ ว่า นะครับ เด็กน้อยที่ ใจมักนะครับ ในควาย นะครับ เพื่ออนุรักษ์และก็สืบสานนะครับ พี่น้อง ควายงามนะครับ ผมตั้งแต่น้อยนี่ก็โอ้นะครับ ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับ เบิ่ง ว่า นะครับ คันได้เขาสายเลือดแล้วนี่โอ้นะครับ พี่น้องนี่ นะครับ มันก็การปลูกฝังของ ตาหน่อยนะครับกับตาไส้กับ นะครับพาหลานนะครับ พัฒนา ควายนะครับ เข้าตลาด นะครับ ตามคอกตามฟาร์ม นะครับ มาประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ น้องมาก็เป็นเด็กน้อยอีกผู้หนึงครับที่นะครับ มีใจมักควายนะครับ ผม เอาน้องมาครับบัดนี้ครับทำความรู้จักกับน้องมาร์คเบื้องต้นแล้วนะครับ ตอนนาลูกเนี่ย มีพ่อพันธุ์ซื้อยังครับน้องมาร์คครับ
โกโก้ครับ
พ่อน้องโกโก้บ่พ่อโกโก้บ่
แม่นครับ แม่นครับ
โกโก้นี่เสื้อไซส์เราก่อเพิ่นเป็นยังไงครับพ่อหูบ่
ฮู้ครับ
บอกพี่น้องนะครับเป็นจังไดไหมนะครับ
เป็นหลานของเพชรอุดรครับ
เป็นร้านของเพชรอุดร
แม่นครับ
นะครับ ตอนนี้เพิ่นสูงอะไรมาไหนครับน้องมาร์ค
145นี่ครับ145 50เนี่ย
ประมาณบ่เกิน50เนาะนะครับบ่เกิน50นะครับ
แม่นครับ
เพื่อก็อยู่ประมาณ3 ปีนะครับ ไว้ประมาณ3 ปีนะครับบ่าวโกโก้นะครับ ผมน้องมาร์คโกโก้นี่รับผสมทั่วไปบ่ครับ หรือว่าตามบ้านเฮานี่รับบ่
รับเบิดครับ
รับอยู่เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ ต่อครั้งนี่น้องมาร์คคิดไรปานใดครับ
ท้องละ1,500
ทองละ1,500
ครับ
เอาง่ายถ้าจนติดเป็นบ่1,500เนี่ย
แม่นครับ
นะครับพี่น้อง
รับประกันใน3 เดือน
รับประกันใน3 เทื่อพร้อมนะครับ โอ้นะครับนี่ครับพี่น้องนะครับ149 50นะครับนี่นะครับ เป็น พ่อพันธุ์นะครับ ประจำคอกของน้องมาร์ค นะครับ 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 นะครับเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกของน้องมาร์คเลยนะครับ สูงประมาณ150นะครับ กะผู้ใดนะครับเบิ่งคลิปบ่ต่ำอยู่นะครับสนุกสนใจนะครับ บ้านนามนครับแถวตำบลเซิมนะครับ ผมค่าผสมกะอยู่ 1,500นะครับ ผมเป็นเสื้อสายของเพชรอุดร ครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับนี่ มีรถบริการนะครับไกลๆก็ลองโทรหาน้องมาร์คเบิ้ง นะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ตัวยังไงเลยนะครับแข้งขาดี นะครับ น้องมาร์คมีอีกจักตัวครับเอามาให้พี่น้องชมนะครับผมให้พี่น้องชมอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวนาลูกนี้ มีซื้อป่ะครับผมน้องมาร์ค
มีครับ
ซื้ออย่างน้องครับผมบอกพี่น้องเนี่ย
บัวขาวครับ
น้องบัวขาว บัวขาวนี่สูงไรปานใดครับ
130กว่าครับ
130กว่าเนาะ นะครับประมาณ135ครับพี่น้องนะครับ ประมาณ135นะครับ น้องมาร์คครับ อายุเพิ่นประมาณ
ปี 3-4 เดือนครับ
3-4 เดือนเนาะปี 3ประมาณ15
ครับ
เดือนเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ครับน้องมาร์คเอามาให้ชมนะครับผมเป็นควายเผือกนะครับ ต้นตัวดีนะครับผม นะครับ หัวไงน้องกระบาลไงนะครับผม
แม่นครับ
บักพร้าวไงนะครับเป็นควายผูครับพี่น้องนะครับผู้ใด อยากเอาไป เป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับหรือว่าเป็น นะครับพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับผม เสื้อไซส์เล่ากว่าเพิ่นเขาเป็นนะครับน้องมาร์คพ่อรู้ปะ เป็นพ่อคุ้มฝูงบ้านๆเขานี่บ่
แม่นครับเป็นพ่อบ้านๆครับ
พ่อบ้านๆเขาเนาะ โอ้แต่ว่าต้นโตดีครับพี่น้องนะครับ แข้งขาใหญ่ นะครับ หนาเลยนะครับแข้งขา ลึกๆเลยนะครับก็อยู่ประจำคอกประจำฟาร์มของน้องมาร์ค นะครับควายปีควาย15 เดือน16 เดือนครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าความสูง130กว่านะครับ34 35นะครับ น้องมาร์คครับตัวนี้ได้เปิดราคาป่ะครับหรือว่า
เปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่เนาะ
ครับ
เอาหลังไม่หรือว่าเอาบอกเลย
บอกเลยก็ได้ครับ
ครับผมเปิดไปไรวันไหนครับแม่นี่
190,000ครับ
อ๋อพ่อพันธุ์นี่ตัวนี้คือเปิดไป190,000เนาะ
แม่นครับ
190,000นะครับ เจ้าบัวขาวเนาะซื้อมันเนาะ
แม่นครับ
ครับผม นะครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับของน้องมาร์คนะครับ ได้สนุกสนใจกะนะครับมาเยี่ยมชม ขอกชมฟาร์มนะครับพี่น้อง ครับมาจับมาบายมาจูงเชือกเบิ้งนะครับ มีหลายตัวนะครับมื่อนี้น้องมาร์คก็มาให้ชมนะครับผม ครับ น้องมาร์คครับเอาตัวต่อไปมาเลยครับผมครับ
ครับ
เป็นโคมนะครับแม่ลูกที่น้องมาร์คเอามาให้ชมครับพี่น้อง นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโคมตัว ลูกตัวเมียนะครับผม น้องมาร์คครับแนะนำแม่พันธุ์ตัวนี้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ความสูงเป็นไรมาเลยครับน้องมาร์คตัวนี้
ความสูงเป็น140กว่านะครับ50นะครับ
140ตัวเลยครับประมาณ45 40 45ได้ปะ
ได้ครับ
ประมาณนี้เนาะนะครับ เป็นแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับของน้องมาร์คครับพี่น้องนะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับผม ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับน้องมาร์คแม่นี่
ลูก 3 ตัวครับลูกตัวที่ 3ครับ
ตัวที่สามมันบ่ ตัวซีในท้องนี่บ่
แม่นครับ
ตัวซีได้ทับผู้ใดไปครับ
ครับเก่าเจริญครับ
ใส่เก่าจะเลื่อนไปเลย
แม่นครับผ่านแล้วครับ
โอ้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงจะมาเบิ่งผลงานเด้อ
ครับ
นะครับก็ เป็นลูกสาวนะครับลูกสาวบ่ได้เขากล้องครับพี่น้องนะครับเป็นแม่พันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มของน้องมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่ถือว่า เป็นสวยนะครับจุดเด่นก็ หลายๆอย่างนะครับมีหางเงานะครับเป็นพุ่มสวย นะครับผมต้นโตดีแข้งขาใหญ่นะครับนี่ นะครับ ในประมาณลูกตัวที่4เนาะน้องมาร์คน้องทองเนาะ
ครับ
นะครับ เขาสวยเลยนะครับ ตาแต้มมีนะครับตาแต้ม ครับผม อ่องข้อ แข้งขาใหญ่เลยนะครับ โอ้แข้งขาใหญ่ นะครับ น้ำไหลหลังนะครับตรงเท้าขาว น้องมากนะครับ น้องมากตัวนี้ได้แม่พันธุ์ตัวนี้ได้ ว่าไปว่าครับนี่ แต่ว่าหลังไม่บ่
หลังไมค์ครับมาเว้ากันอยู่หน้าคอกครับ
หลังไม่เนาะ มาเบิ่งหน้าคอกเอา นะครับมาวัดมาจับใบเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเพื่อพี่น้องทางไกลมาหามายามนะครับน้องมากับ นะครับนี่
จับ
สวยเลย
ได้ครับ จับเข้าได้ทกเป็นพร้อม
เลี้ยงเชื่องบ่เชื่องเนาะ น้องมาก็จับได้ก็นิ่งอยู่นะครับนิ่งเลย นะครับนี่โอ้เป็นตัวดี นะครับ ตัวโซนนี้ขาดหญ้าเนาะมากเนาะมีแต่เฟี้ยงเนาะ
แม่นครับ
นะครับมีแต่หญ้ากับหายากครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็มีแต่เฟี้ยงนะครับก็ โอ้แต่ว่างามนะครับนี่ พอทำผมมักหางเพิ่นนี่แหละครับ <laughs> หางเพิ่นยาวดี นะครับคอแข้งคอขาเพิ่นนะครับ แค่หลอกแค่หลังนะครับ หูหักนี่โอ้มักเลยนะครับผมพี่น้องมากมีจักตัวครับมาให้พี่น้องส้มอีกนะครับผม
มีครับ
ครับมาเอามาเลยครับผม
ครับ
เป็น แม่สาวน้องมากเนาะ
แม่นครับ
นะครับผม ความสูงนี่ประมาณ142 43ได้ป่ะครับเนี่ย
ได้ครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะนะครับเป็นแม่สาวครับ
มีลูกอยู่ลูกเพิ่นบ่มาพุ่น
ลูกคนมาม่านะครับผม มาให้ชมครับพี่น้องนะครับ ในลูกตอนนี้ท้องว่างครับน้องมากเป็นบ่
แม่นครับ
ครับเป็นแม่สาวนะครับที่น้องมากก็มาให้ชมอีกนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้สถานะก็เป็นท้องว่างน้องมากเนาะ
แม่นครับ
ท้องว่างลูกเพิ่นจะเดือนแล้วครับน้องมากนี่
ลูกเพิ่นเดือน9 มื้อ 10 มื้อครับ
เดือน9 มื้อ 10 มื้อนะครับควบสูงอยู่บ้าน142ครับพี่น้องนะครับน้องมากเอามาให้ชมนะครับผมเป็นตัวดีนะครับแข้งขาดีนะครับหางยาวๆเลย นะครับผมโอ้นะครับ นี่จะตัวงามนะครับอยู่ของน้องมากครับพี่น้องนะครับ วัยรุ่น รุ่นใหม่หัวใจรักควาย นะครับน้องมากนะครับก็ เอามาให้ชมอีกตัวหนึ่งโอ้เขาสวยเนาะนะครับ จักปีแล้วน้องมากควายเนี่ยมัน4 ปีได้ปะ
3 ปีกว่าแล้วครับ2 ปีกว่า3 ปีแล้ว
นะครับ นะครับเล่น ลูกแรกมาทับตัวหน่อยบ่พอบ่ ทับตัวหน่อยบ่ นะครับ
ทับแต่ท่านได้เต็ม2 ปีครับ
ครับนะครับ ทับตัวหน่อยนะพี่น้อง
มันก็เลยอายุท่านได้หลายเนาะ
อ่ะน้องมาเอาตัวต่อไปเลยครับผมอันนี้เปิดหลังไม้น้องมาครับน้องมานี่
แม่นครับ
โอเคนะครับแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเนาะมากเนาะ
ครับ
นะครับไม่พี่น้องได้ชมนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมชมน้องแล้ว นะครับก็มีอยู่หลายตัวนะครับ อาจจะบ่เบิดครับพี่น้องนะครับผมก็แยกคลิปไว้ให้ นะครับเพื่อพี่น้องนะครับเบิ่งเยี่ยมชมแน่นะครับเปิดราคาก็มีน้องมากว่าพี่เปิดราคาอยู่ เป็นโคมสองโคมนะครับกับนุ่มหน่อยนะครับจะเปิดราคาให้เอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้ ในลูกไม่จากตัวครับน้องมากนี่
ลูก3ตัว2ตัว3ตัวคือกันครับ
หรือวันสองตัวเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่งได้ยักเดือนแล้วครับนี่ประมาณ
ลูกเพิ่นได้3 เดือน4 เดือนครับ
3 เดือน4 เดือนแต่ว่ายังไม่ได้ทับไปบ่ตัวนี้ ทับไป
ทับแล้วครับ
ทับแล้วบ่ ทับพ่อได้ครับพ่อประจำคอเข้าในบ่หรือว่าไหน
พ่ออันบ้านๆครับเอามาเสื่องครับพ่อดอนครับ
พอดอนมันบ่ นะครับ ความสูง137 38ได้บ่
บ่140บ่
ประมาณนี้บ่นะครับก็เกือบ140เนาะ
ครับ
ประมาณนี้ นะครับเกือบ140ครับพี่น้องนะครับที่ น้องมาไม่ไปชมนะครับก็มีรอยเกือบ140จุไลโตนะครับมาเปิดให้ เยี่ยมชมขอกชมฟาร์มให้นะครับ ให้พี่น้องให้รับชมนะครับกับ FC กับไลค์ครับน้องมากนะครับเห็นนะครับว่าตามไทย คลิปลงนะครับกับผู้ติดตามกับเบิ้ง น้องมากกับไลค์นะครับเห็นเล็กน้อยนะครับมักคนใจมักควายเฮ้า นะครับ จะได้นี่นะครับรุ่นหลังๆนะครับจะได้พัฒนาต่อยอดต่อ นะครับก็เป็นอีก ไอดอลอีกผู้หนึ่งที่บอตามมักนะครับก็ได้ติดตามมานะครับ มาหาเลยที่หนองคายนะครับผม ไม่นี่ก็หลังไม่น้องมากเนาะ
ครับ
ครับผมก็มาเบิ้งตัวจริงดีกว่าเนาะอยู่ตัวคอก
ครับ
หน้าคอกหน้าฟาร์มเบิ้งนะครับเชื่องทุกตัวนะครับน้องมากเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเชื่องทุกตัวนะครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ตัวสูงตัวนี้ก็นะครับลูกเต้าเพิ่นก็หลายนะครับผม นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเป็น คอกควาย สายพัฒนาอีกคอกนึงนะครับที่ บรรยากาศดีนะครับผมพื้นที่กว้างขวาง นะครับ น้องอะ เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยนะครับผมก็โอ้นะครับ มาต่ำก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้น้องนุ่งได้ นะครับ มักแต่น้อยนะครับ ปลูกฝังแต่น้อยนะครับผม อนาคตไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนี่ นะครับอาจจะอยู่ในสนามนั้นมากเนาะอาจจะหา
ครับ
ควายใหญ่ไปย่างสนามครับนะครับ รุ่นนะครับ นี่โอ้หายากครับพี่น้องนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับน้องมาร์กนะครับผมน้องมาร์กครับลุงขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรน้องมาร์กครับผม ครับผม
0964190135
0135เนาะนะครับผม
ครับ
บ้านนามนนะครับตำบลเซิม อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่แถวนี้นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ มาเยี่ยมชมคอกชมฟาร์มได้ นะครับหรือถามกันได้ว่าคอกควายตาไส้เนาะ
ครับ
นะครับผมบ้านนามนนะครับผม ตาไส้กับนะโอ้นะครับปลูกฝังร้านดีมากนะครับ ผมก็คนรุ่นหลังกันครับ พัฒนาต่อยอดกันไปนะครับมื้อนี้ก็บ่าวตั้มก็รู้สึกนะครับยินดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณน้องมาร์คนะครับเด้อนะครับ เปิดให้ลุงได้เยี่ยมชมคอกชมฟาร์มมื้อนี้เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดราคาควายแล้วครับผมวันนี้ครับผม
ครับ ครับ
ลาครับวันนี้ครับน้องมาร์คครับผม